สวัสดีครับปุ๋ยเอเวอเรสต์อำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เรามาอยู่กัน สวนปาล์มน้ำมันก้องกีเล็กที่ตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ มาติดตามพ้น หลังจากจ่ายปุ๋ยของเราไปแล้วนะครับ ต้องไปเล็กจ่ายปุ๋ยไปแล้วที่เราตามรอบแล้วนะครับ อ่าปันซื้อบ้างไปเล็กตั้งแต่จ่ายไปแล้ว
จะ ได้ผลผลิตดีดีว่าว่าว่าเดิมมาเยอะครับพอจากจากเดิมที่ว่าโลกมันดิบๆก็มันทำให้โลก
มันง่ายขึ้นนะ
โลกมันใหญ่ขึ้นนะครับตรงนั้นมันโลกมันถึงได้ได้น้ำหนักนะครับ
ต้องไปเล็กตัวนี้สิบสี่รายนะ
ครับ
ปามาอยู่ตามปีว่าสิบสี่รายได้ร่วมรุดแต่ได้ไปเล็กของตรงนี้
ก็ตุ้งตุ๊ด แต่งเด็กไอ้ เด็ก พุทธป้าจิตก้นนะครับก็ได้ประมาณห้าตันนะครับ
อาตันสิบสี่รายกับปามาอยู่สามปีนะครับคือว่าน้ำหนักสูงนะครับ อ่า จ่ายมาแล้วตามรอบผลผลิตดีนะครับนี่ลูกง่ายลูกถึงนะครับ น้ำหนักดีนั่นคือยืนยันจากเจ้ากองร่วนนะครับ วันนี้ครับ จากนี้ก่อนขอบคุณครับผมครับ